เดินไปงานวันเกิดพี่หลิวนะคะ ทุกคนบรรยากาศคือว่า หิมะตกนะคะ ขึ้นรถเมล์มาลงตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็เจอรถเกตไถหิมะอยู่จ้า โคตรหนาวมากเลย บรรยากาศแบบว่าหนาวมากนะคะ เราก็จะเดินไปตามทางเนาะ คือมันตกใส่หูใส่ตาหนิง แล้วก็จะเดินขึ้นไปตามนี่แหละ ตายตายตาย คนสวยแย่แล้วพี่น้อง แต่โอ๊ตไม่ได้ขับรถมาส่งเพราะว่ารถไม่ได้เปลี่ยนล้อเนาะ มันขับก็หิมะบ่ได้พี่น้อง โอ้ยรถมา รถมารถมา ข้ามไปข้ามไป มองมาเห็นทางเลยจ้ะ พี่น้อง มันสวยแย่แล้ว อันนี้มันทางถนนหรือว่าทางเดินก็ไม่รู้ โอ้ต้องเดินฝั่งนี้หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ เดินไปนี่ตกจุบบูบทำไงนี่พี่น้อง ดูดิ มืดตึ๊ดตื้อ ถอดหมวกใส่หมวกเสือก่อน เย็นหน้าเย็นตา นี่ บรรยากาศฝ่าวเดิน จะอยู่ตรงไหนหรอกพี่น้อง เดินไปตามถนนก่อนอันดับแรก คือเดินไปตามถนนก่อน รถที่ชนดากข่อยไปดู ข่อยยางทางผิดเลย พี่น้อง เขาจิตตามดากข่อยได้นี่ โอ้อันนั้นบ้านเขา โอ้โอ้พี่น้องเอ๋ยฝนตกพะนะฝนตกหิมะตก หิมะตกค่ะ แล้วข่อยชิยางไปทางไหนเบิ่งรถกันนะ เดินมาเป็นเพื่อนกันหน่อยนะจ๊ะ เอานี่ทางเข้าให้เดินตรงนี้ทางเดินของคน แต่ก่อนไปเดินถนน เนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูสักนิดสักหน่อยถ้าไปถึง นะคะขออนุญาตหาที่ก่อน โอ้ย นี่จ้าบรรยากาศข้างในนะคะ สวยงามอลังการนี่40 ขวบ ต้นหลิว น่ารักมาก อันนี้คือเช่าที่นะคะ เช่าที่เออแล้วก็มีกระจกนะคะแป๊บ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 อ้วนตุ๊ปุบรรยากาศในครัว บรรยากาศในครัวจ้า เจ้าของวันเกิดก็จะหัวฟูสักหน่อย
ผมยาวไว้
ได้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 พัก
ว่าพี่ผู้ใดอยากได้ยิ้มสักคน นี่ฝีมือฝนนะพี่
นี่ฝีมือน้ำฝน แกงพะแนง
สวยไหม
สวยงาม ไม่มีใบมะกรูดเลยเหรอ
มันก็พี่จะถาม
แต่มันก็น่ากินอยู่น่ากินนะ
Yes, please.
นี่ แล้วเราก็กำลังทอดปอเปี๊ยะอยู่จ้า
เอาขึ้นเลยจ้ะ
ขึ้นเลยจ้า
Ice on the way.
สวยงามมากค่ะ อ๋อเขาทำแบบนี้ค่ะ เราทำไม่เป็นนะคะ
มีด
อันนี้ก็ทอดไก่ค่ะ
น่ากินไหมพี่มีดอยู่ไหนเอ่ยเป็นใจ
ไก่ทอด
เดี๋ยวมีอีก
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้ยเซ็กซี่มากค่ะ สวยมากค่ะแรดมากรสมาก ขอถ่ายเค้กชัดๆหน่อย พี่เดียวอยู่นิ่งๆใจเย็นหน่อย ขอชัดๆหน่อย อร่อย ใช่ อยากได้นั่นแหละ เอากับพี่ไหม เอากับพี่ไหม เอาคนละอัน
โอ้โหหิมะเยอะมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือถนนนะ ถนนเขาเกต นู่นรถน้อย รถเกตหน่อยเขากำลังเกต ถนนดูทางเดินพี่น้องโคตรหนา ปีนี้หิมะเยอะมากดูดิ ทางเดินไปอะ ว่ามันลึกขนาดไหน อันนี้ไงที่ทำงาน Ning เดินลงรถเมล์ก็จะถึงแล้วค่ะ รถเมล์มาแล้วจ้า <laughs> คือหิมะหนามากเลยค่ะปีนี้ 5 ทุ่มกว่า เที่ยงคืน ร้านปิดแล้วนะจ๊ะ เดินกลับบ้านกันจ้า โอ้ ปีนี้หิมะเยอะครับ